พี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นเงียบๆ เนี่ยก็แสดงว่าเฮ็ดเวียกกับนอนเว็นเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาเตรียมแปลงผักจ้า ตอนเช้าก็ไปซื้ออิฐบล็อกเนาะ ให้พ่ออีหลีเพิ่นพาไปซื้ออิฐบล็อก พี่นาก็เอามาเฮ็ดเตรียมแปลงเตรียมหยังเนาะจ้าเนาะ ไว้ถ้าปลูกผัก เที่ยวก่อนเฮ็ดมื้อเดียว ประมาณ 2 ชั่วโมง เฮ็ดไปพักไปเนาะจ้า เทิงเตรียมแปลงเนาะจ้า เทิงเตรียมแปลง เทิงผสมดินปลูก ยกดินยกหยัง แปลงที่เห็นเนี่ยใช้ดินปลูกประมาณ 11 กระสอบจ้า ปุ๋ยคอก แล้วก็แกลบอีกประมาณเกือบกระสอบเลยจ้า แกลบอะ ประมาณครึ่งกระสอบ ปุ๋ยคอกผสมแหน่นิดหน่อย ก็มาผสม มายก มาตักเอง พรวนเองจั่งซี้แหมจ้า เฮ็ดผู้เดียวอยู่ 2 ชั่วโมง เฮ็ดอยู่ 2 ชั่วโมง เฮ็ดไปพักไป แต่เฮาเฮ็ด 2 ชั่วโมง แต่กลายเป็นว่าเมื่อยแอ้แล้พี่น้อง เจ็บคิงอยู่ 3-4 มื้อ ย้อนว่าเฮาอยากเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วภายในมื้อเดียวแหมจ้า เฮ็ดไปบืนไปผู้เดียวเนาะ เมื่อยแอ้แล้ปวดกล้ามเนื้ออยู่ 3-4 มื้อ บัดนี้ก็เลย รอบนี้แปลงนี้ก็เลยคิดว่าค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยกแปลงเตรียมแปลง แต่ว่าถ้ามื้ออื่นบ่เจ็บคิงก็สิผสมดิน แล้วก็เอาดินลงแปลงจ้ะ สิผสมดินผสมปุ๋ยเนาะ แล้วก็เอาลงแปลง ถ้าไหวเด้อจ้ะ ถ้าบ่เจ็บกล้ามเนื้อหลาย นั่นแหละ ถ้าบ่ไหวก็สิมื้อถัดไป ก็ต้องพักก่อนเนาะจ้ะเนาะ งานมันงานหนักเนาะ เดี๋ยวผู้ลางคนก็สิถามว่า เป็นหยังคือเฮ็ดผู้เดียว คือบ่ให้แฟนเฮ็ด คือบ่ให้พ่ออีหลีเฮ็ดซอย มันเฮ็ดนำกันบ่ได้ดอกพี่น้อง คันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะ มีอยู่สองอย่างที่เฮ็ดนำกันบ่ได้ หนึ่ง เฮ็ดเวียกพวกนี้ล่ะจ้า สอง เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดนำกันบ่ได้ แบบฟึดๆ ฟัดๆ ใส่กัน เฮ็ดบ่ถูกตาบ่ถูกใจแหมจ้า ถ้าเฮ็ดกับข้าว ถ้าอยู่สองคนนะ เฮ็ดกับข้าว พ่ออีหลีสิเป็นคนเฮ็ดเอง เฮามีหน้าที่รอกินเนาะจ้า คันเฮ็ดเวียกพวกนี้ก็เคยเฮ็ดร่วมกันแล้ว เฮ็ดบ่ถูกตาบ่ถูกใจก็เคียดให้กันมะลำมะก่อยเด้อจ้า เคียดให้กันฟึดฟัดฟึดฟัดใส่กันตั๊ว ก็เลยตัดสินใจว่า เฮาก็เฮ็ดเองซะ เฮาเฮ็ดเองมันก็ถูกใจเฮาเองบ่จ้ะ ถ้าปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวจั่งซี้ ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว เฮาเฮ็ด เฮาเบิ่งแล้วมันบ่ถูกตาบ่ถูกใจ คันเฮามารื้อใหม่เพิ่นก็สิเครียดแหมจ้ะ เพิ่นก็สิเครียด ก็สิน้อยใจ ก็สิเป็นเรื่องอีกเด้ เพราะฉะนั้นเฮาก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดจ้ะ เพิ่นถนัดเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวเร็ว เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป เฮาถนัดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดของเฮาไป หนึ่งละ เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ แล้ว เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำแซ่บๆ เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเองถูกใจสบายใจจ้ะ บ่ต้องมาทะเลาะกัน บ่ต้องมาเครียดให้กัน แล้วก็ <coughs> เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บจ้ะ แต่เฮาเฮ็ดงานพวกเนี้ย เฮาก็ละเอียดแล้วเนาะ เพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นบ่ละเอียด เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมาเฮ็ดเอง เตรียมเอง เดี๋ยวก็คิดว่ามื้ออื่นก็ถ้าไหวเด้อจ้ะ ถ้าไหว แต่คิดว่ามื้อนี้ก็บ่เมื่อยปานใดจ้ะ คิดว่าอาจสิไหวอยู่ เพราะว่าอันเนี้ยใช้เวลาเฮ็ดประมาณ 40 นาที แดดๆ ร้อนๆ เนาะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นเช้า แต่ว่า โอ๊ะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วก็เฮ็ดโลด เอามาแล้วก็เฮ็ดโลดเนาะ ให้มันแล้วมันทั่วนี่จ้ะ เฮ็ดอยู่ประมาณ 40 นาที เฮ็ดไปเซาเมื่อยไปกินน้ำไปจ้ะ แต่ว่าแปลงแรกที่อยู่ข้างๆ อะ เฮ็ดอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง เฮ็ดไปเซาไป เมื่อยแอ้แล่ พักอยู่ 3-4 คืน พี่น้องเอ้ย